เจอพี่หรอ
ต้องเจอนะ
เราเชื่อมาตลอดว่าน้ำเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิต ทุกคนน่ะขาดอาหารได้แต่ขาดน้ำไม่ได้
อืม
น้ำมันไม่มีต้องใช้น้ำสระที่อยู่ข้างวัดใช้แล้วมันคันพอหน้าแล้งมันแห้งญาติโยมก็เลยรวมเงินปัจจัยไปให้ช่างมาเจาะน้ำบาดาลน้ำที่เจาะได้มันก็ไม่เพียงพอที่จะใช้ในวัด
สวัสดีครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่วัดป่าศิริธรรมสงบนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนั่นเองครับเดี๋ยวนี้เรามาคนเดียวไม่ได้มันเหงา <laughs> มีน้องสองคนตามมาด้วยสวัสดีครับ น้องวินน้องชินเนี่ยมีศรัทธานะครับขอปวารณาเจาะน้ำบาดาลให้กับวัดป่าศิริธรรมสงบแห่งนี้ซึ่งวัดแห่งนี้ก็เป็นวัดสาขาของหลวงตาสิริอินทสิริทำไมถึงอยากจะเป็นเจ้าภาพ
เราอยากจะทำบุญกับสิ่งที่คนต้องใช้จริงๆในชีวิตเราก็เลยอยากที่จะร่วมทำบุญตรงนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยโดยเราก็รวมๆกับเพื่อนๆเราเนี่ยรวมเงินมาก้อนหนึ่งเพื่อที่จะมาเจาะน้ำ
แวบแรกที่เห็นน้ำมันพุ่งออกมา
รู้สึกปิติใจอย่างเงี้ยครับรู้สึกยินดีกับสิ่งที่เราเห็นวันนี้
น้ำเยอะและน้ำใสมากสะอาดมาก
อืมไม่มีกลิ่นเลยนะครับที่นี่เนี่ยได้ลองชิมยัง
ใช่ครับ เห็นครั้งแรกนึกว่าเป็นน้ำประปาเพราะแบบเฮ้ยดูใสมากอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมรู้ยังเนี่ยว่าเป็นเจ้าภาพต้องชิมน้ำด้วยนะ
<laughs> เดี๋ยวจะออกไปชิมอีกรอบ
เล่นน้ำเข้าปากแล้วเมื่อกี้
ล้อเล่นนะครับแต่จริงๆแล้วชิมได้แจ๊ะๆนิดนึงปกติพวกพี่ก็ชิมกันอยู่แล้วเวลาเจาะได้เพื่อจะดูว่ามันมีกลิ่นสนิมไหมมีความสะอาดมากน้อยแค่ไหนแต่เราก็รอเออมันใสหน่อยนะครับแล้วก็จะได้รู้ว่ามันมีคุณภาพเหมาะกับการใช้หรือเปล่า
ได้น้ำเยอะอย่างนี้นะสบายใจเลยถึงหน้าแล้งแล้วก็ไม่ต้องห่วงแล้วว่าน้ำจะหมดเพราะน้ำมันไหลแรงตลอดก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญหวังในสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปโดยชอบธรรมแล้วขอให้สมหวังทุกประการเทอญ
สาธุ
ผมรู้สึกเลยว่าทำกันจริงๆแล้วมันรู้สึกเราปิติใจกันจริงๆเพราะเราเห็นของจริงเลยอะครับ
ถ้าเราทำเองเราคงทำไม่ได้แต่ว่ามีทีมบูรณพุทธคอยจัดการให้คอยช่วยเหลือให้ทุกอย่างจริงๆคือเลือกไม่ใช่ว่าเอ้ยไปที่ไหนก็ได้แต่เลือกที่ที่มีประโยชน์จริงๆและมีประโยชน์ต่อชุมชนกับพุทธศาสนาจริงๆ
เพราะเราต้องการให้ทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกคนเนี่ยได้ร่วมบุญเข้ามาเนี่ยเกิดเป็นประโยชน์สูงสุดนะโดยเฉพาะยิ่งได้ทำในเนื้อนาบุญที่ดีก็อยากขอเชิญทุกท่านนะครับที่รับรู้แล้วก็มีส่วนในบุญนี้ได้อนุโมทนาในมหากุศลนี้ร่วมกันนะครับสา
สาธุ
ธุ